สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาพบกับ Blind News บันเทิงกันอย่างเช่นเคยนะคะ
ครับ
อยู่กับเราสองคนนะคะแพนด้าแล้วก็เอ็มค่ะ
ครับ ก็สระเอ็มนะครับ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ครับก็ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะกับช่วงเวลาของ Blind News บันเทิงนะฮะกับช่วงเวลาแบบนี้
ค่ะ
นะครับผมเป็นตัวของตัวเองดีกว่าอย่าไปเลียนแบบชาวบ้านเขาเลย
สดชื่นสดชื่นหน่อย
นะครับ นะครับจะไปเลียนแบบเขาทำไมนะครับผมไม่ใช่คือสไตล์ขรึมๆผมต้องเฮฮานะครับจุกรูนะ
อืม นึกว่านึกว่าเพิ่งเพิ่งตื่นนอนมา
เปล่า
อ๋อไม่ใช่นะ
เออ ดูเห็นเขาพูดแบบนี้เคร่งขรึมเราอยากขรึมกับเขาบ้าง
อ๋อค่ะตื่นค่ะตื่นตื่นอือหือ
ไม่ใช่แนวเรา เออคนพอคนดูออกนะผมหมายถึงใครนะฮะ นะครับเออนะหกโมงถึงเก้าโมงอ่ะ
<laughs> อืม
อ่ะก็อยู่ด้วยกันนะครับในช่วงเวลานี้นะครับหนึ่งครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับกับช่วงเวลาของ Blind News บันเทิงและ วี ไอ พี Thailand นะครับเราออกอากาศกันอยู่ตรงนี้ กับการเช่ากับการรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook
เฟซ
YouTube ก็ตามทีนะครับใน
หรือไม่ก็ Play Store นะ คะ เข้าไปโหลดแอป
Play Store นะครับ
วี ไอ พี Thailand กันได้นะคะ จะได้ สามารถชมเราได้ทุกที่เลยนะคะ
ครับทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็น ห้องครัวห้องน้ำห้องทำงานห้องนั่งเล่น
ได้หมด ถ้ามีอินเทอร์เน็ตมี
ได้หมด
สามจี เอ้ย สี่จี แล้วสิ ได้หมด
ในรถในเรือในโรง
ได้หมด เอ้ย ในโรงไม่ดูนะคุณ
ในโรงไม่ในโรงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ดูไม่ดู
โอเคโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคไม่
ไม่ดี ไม่เป็นมงคล
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็บอกดูได้หมดทุกที่อ่ะคุณบอกผมอย่างนั้นน่ะ
อืม ก็ เออ ทุกที่ที่มันสามารถชมเราได้ไอเออ
อ๋อครับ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  ขอโทษครับ
เออก็ ข่าวที่เราจะมานำอัปเดตวันนี้นะคะ มีข่าวอะไรมั่ง
เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวข่าวอื่นค่อยว่ากันเพราะมันเป็นข่าวด่วนๆที่มามาสักครู่นี้จาก
อืม
ในวันที่เราบันทึกเทปเนี่ย คือเรามีข่าวที่เตรียมมาแล้วตอนแรกเนี่ย แต่ข่าวนี้มันมาพอดีเราก็เลยต้องเปลี่ยนโผกระทันหัน
ค่ะ ก็สำหรับคนที่รักหนังชื่นชอบเกี่ยวกับการดูหนังนะคะ
ดูภาพยนตร์
เออ นั่นแหละ ก็ต้อง เสียใจด้วย
น่าตกใจนะ
เออ เป็นข่าวที่น่าตกใจนะคะ บริษัท จี ที เอช ก็ได้ปิดตัวลงค่ะได้ยุบลงแล้วนะคะ
ยุบ ยุบลงไป คืออย่างนี้ที่เขายุบเนี่ยมันมีสาเหตุอย่างนี้เรื่องราวของเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องภายในที่ความเห็น ในการดำเนินธุรกิจไม่ตรงกัน
ใช่
เหตุผลง่ายๆแค่นี้แหละผมคงไม่ต้องไปลงว่าเป็นอะไรนะเอาเป็นว่าเหตุผลทางธุรกิจไม่ตรงกัน ก็เลยยุบไอ้การยุบครั้งเนี้ยแม้กระทั่งดารายังไม่รู้เรื่องเลยอะ
ค่ะ แบบ
ดาราในค่ายอะ
กระทันหันมากเลยนะคะ
ครับ คำถามคือเราบรรดาดาราจะอยู่ที่ไหนก็คงจะไม่คงจะไม่อดงานหรอกไม่ตกงานหรอก นะครับเพราะแต่ละคนก็คุณภาพ
เดี๋ยวนี้ก็ช่องทางก็มีเยอะแยะนะ มีเป็นอิสระก็ได้
ช่อง
มีดิจิตอลช่องอะไรใช่เขาก็มีทางเลือกเยอะแยะ
ดิจิตอลดิจิตอลเยอะแยะเอชดี
ใช่ค่ะ
หรือว่าบริษัทภาพยนตร์สามมงคลฟิล์มเขาน่าจะรับอยู่มั้ง
ค่ะ แต่ทางเอ่อบริษัทนี้ก็ผลิตหนังหลายต่อหลายเรื่องเลยนะ
แฟนฉันไงเรื่องแรกสุดเลย
โอ้โหเรื่องนี้ฮิตติดลมบนมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงทั้งหนัง
ครับเพลงเนี่ยจริงๆเพลงมันมาตั้งแต่ยุคสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบแปดแล้ว
อืม ค่ะเอามาร้องใหม่หลายๆต่อหลายเวอร์ชันเลย
มาร้องใหม่ ต้นฉบับของใครครับรู้ไหม
อืมไม่ทันจริงๆค่ะ
อ่าต้นฉบับของชาตรี
โอ้โห
ไม่ใช่ชาตรีศรีชนนะ ชาตรีสตริง วงชาตรีก็จะมีสามคนนักร้องนำก็คือคุณนราธิปกาญจนวัฒน์ นะครับบันทึกเสียงน่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหรือสิบเก้าประมาณนั้น
ค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็เล่นเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
แล้วก็มาร้องใหม่โดย
กวาง เอ บี Normal
อ่านะครับ
อืมแล้วก็มี คุณโฟกัสจิรกุลเล่นนะคะ
ใช่
กับจักกับ จักเออจัดนั่นแหละค่ะ
นี่ไงที่ผมเรียนแบบคุณสรยุทธ์ตอนต้นก็เพราะคิดถึงเรื่องนี้ไงเมื่อกี้ที่ขึ้นต้นมาใช่ไหม
อืม อือฮึ
เพราะว่าตอนนั้นคุณสรยุทธ์เอาเอาเอา พระเอกไปสัมภาษณ์จะต้องสองสามรอบ
อืม
เพราะดังมากสมัยก่อนยังมีรายการถึงลูกถึงคนทางช่องเก้ามาก่อนนะ ก็ไปสัมภาษณ์ เป็นถึงลูกถึงคนเทปเดียวที่มันไม่ไม่เครียดเลย นะครับผมได้ชมอยู่ครั้งนั้น
อืม
นะครับสรยุทธ์พูดมาคำหนึ่ง ผมไม่สัมภาษณ์คุณนะคุณคุยเองคุณอยากคุยคุณอยากคุยเรื่องอะไรกับหนังคุยกันเลย
อืม
ก็ปล่อยเขาคุยกันเองอะชั่วโมงครึ่งเต็มๆนะครับก็สนุกดีวันนั้นผมจำได้ว่าปีสี่เจ็ด
ค่ะ ใช่ไหม
นะครับตอนนั้นหนังหนังมันมันมาปลายปีสี่หกไง
อืม
และสี่เจ็ดเขาก็เริ่มดัง นะครับแล้วก็อีกหลายเรื่อง เอ
เอทีเอ็มเออรักเออเรอร์
ทีเอ็มรักออเลอร์นี่ก็เรื่องนึง
ค่ะแล้วก็เรื่องพี่มากนี่ก็ร้อยล้านเลยนะที่มาริโอเมาเลอร์เล่นกับใหม่ดาวิกา
ใช่
เรื่องนี้ฮิตมากดังมาก
ครับ
แล้วก็หลายต่อหลายเรื่อง
อะไรกัน นี่ไง I Fine Thank You นี่ไงล่าสุดเนี่ย
ใช่ล่าสุดเลยค่ะ I I Fine Thank you Love You
เป็นหนังเกี่ยวกับครูภาษาอังกฤษกับเด็กช่าง
ที่ ใช่สอนเป็นหนังสอนภาษาอังกฤษอันอันนี้ก็สนุกนะ
เด็กช่างอยากไปหาแฟนไงแฟนเป็นคนญี่ปุ่น
อืม
ก็เลยฝึกภาษาอังกฤษฝึกไปฝึกมาไปชอบครูเฉยเลยหมดเรื่องหมด่ราว
ใช อืม
นะครับเรื่องอะไรล่ะล่าสุดนี่กันนี่ไงคิดถึงวิทยานี่ไง
ที่พลอยเล่นกับ บี้เดอะสตาร์นะคะอันนี้ก็
อืม
ฮิตมากมีเสียงบรรยายภาพด้วยนะ
ไม่ใช่บี้ไม่ใช่บี้
ไม่ใช่ค่ะบี้บี้เดอะสตาร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมีอ๋อมันมีบี้สองคน
อ่า
บี้ เค พี เอ็น กับบี้เดอะสตาร์ก็เป็นบี้เดอะสตาร์เล่นนะคะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
ใช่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  อืม แล้วก็เรื่องอะไรล่ะ
แล้วก็ ก็
อีก
ฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ
ฟรีแลนซ์ นะครับ
แล้วก็ชัตชัตเตอร์กดติดวิญญาณวิทย์หลายต่อหลายเรื่อง
ชัตเตอร์ติดวิญญาณนะครับ เนี่ยในขณะที่เราถ่ายอยู่อาจจะกดติดอะไรไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
<laughs>
ชัตเตอร์
อืม
นะครับอาจจะกดติด ชัด อย่างอื่นไปนะครับชัตเตอร์นั่นแหละนะอ่ะก็นี่คือ อีกหลายๆเรื่องนะครับเอาเป็นว่าสิบ ยี่สิบกว่าเรื่องนี้ก็เหลือกินแล้วสำหรับค่ายนี้
ใช่ก็เป็น สิ่งที่น่าจดจำมากเลยนะคะ
ครับสำหรับค่าย จี ที เอช จี ที เอช อย่า H ผมติด
อืม
H
ค่ะ
คนรู้เลยผมเรียนโรงเรียนวัดเนี่ยไอ้ H เนี่ย
<laughs> จี ที เอชค่ะ
เออ เรียนหนังสือครูสอนอ่ะเธอท่องแชร์เก้าอี้ท่องแชร์เก้าอี้ C H C H A C H พอผมออก H มาเขารู้เลยผมเรียนเรียนวัดแน่ๆเลยเนี่ย เอาใหม่ก็ได้ G
ไม่หรอกก็เราเรา
G T H นะครับ
อืมค่ะชัดแล้วค่ะชัดแล้วชัดแล้วอืม
G T H ชัดแล้วนะ เออ H ฉุ
สงสงสารสงสารทีมงานบ้างนะคะไอ้น้ำลายคุณเนี่ย
ครับ เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
มันอยู่ไกลอยู่
ล้อเล่นล้อเล่น
แหมอ่ะเรื่องราวของ C T H ก็จบไปนะครับ G T H G T H ก็จบไปนะขออภัย
ค่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องราวดีๆบ้างกันบ้างนะคะก
อืม็
เป็นเรื่องของคุณณเดชน์คูกิมิยะ
ครับ
ได้ไปขอขมาลาบวชนะคะ
ถึงหน้าบวชนี้อายุไม่เกินอายุไม่ได้ครบบวชนะเกินครบบวชแล้วล่ะ
อืมก็ได้ไปขอขมาลาบวชกับดาราผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณวูดดี้หรือว่าคุณจิ๋มมยุรฉัตรแล้วก็คุณจ๋ายศนี
อืม อืม อืม
แล้วก็ คุณ แม่ ของคุณยาย่าค่ะแม่ปลาเออแล้วก็
แม่แม่แม่ของยาย่าใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะตกลงมาถามตกลงคู่นี้เขา
แม่ เออเขาเขาสนิทกันไม่แม่ปลาแม่แก้วใช่เขาก็ขอขมา
คบกันจริงไหม อ๋อยังยังใช่ไหมอืม อ๋อครับ
ขอ อโหสิกรรมเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะบวชในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะที่ วัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ก็ขออโหสิกรรมไงว่าสิ่งใดที่เคยทำล่วงเกินไม่ว่าจะเป็นทางกายกรรมมโนกรรมวจีกรรม
ขอ ค่ะ
นะครับไอ้มโนกรรมวจีกรรมเนี่ยผมเข้าใจนะ
อืม
ไอ้กายกรรมนี่อะไรนี่เปียงยางวะ
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่เหร่อ กายกรรมคือหมายถึงว่าการการล่วงเกินทางกายใช่ไหม
ใช้กายวาจาใจ
อ๋อผมก็นึกว่าไอ้เปียงยางเกาหลีที่มาทางบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไร้สาระแล้วคุณนี่ ยังไง
<laughs> เอ้า
พวกเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก็ อนุโมทนานะครับคือคนจะบวชเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งคือการขอขมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ข้อที่หนึ่ง เอาเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขาก็ได้ แต่เป็นการขอขมาว่าอ่ะเรามีจิตใจบริสุทธิ์ที่จะ บวชถูกไหม
อืม
ข้อที่สอง การขอขมาถือว่าเป็นการ เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ในตัวด้วย
ใช่ก็ก็ขอขอขมาลาโทษอโหสิกรรม
ใช่แล้ว
ไม่ว่าเราจะเคยล่วงเกินทางกายวาจาใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีก็เออก็
ใช่
ขอ อโหสิกรรมไปนะคะ
อโหสิกรรมนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นการบวชนะครับวันแม่วันพ่อ
ได้หมด
นะครับอยากจะให้ขอขมาอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับเออว่าเราอาจจะพูดอะไรนินทาคือผมไม่เชื่อหรอกคนเราไม่เคยนินทาผู้ใหญ่แม้กระทั่งพ่อแม่เราอาจจะคิดในใจ นะครับคิดในใจแต่ว่าถ้าขอขมามันก็จบนะครับว่าเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งดีๆที่เราที่คุณณเดชน์ทำให้เราเห็นว่าการบวชในประเพณีไทยต้องมีการขอขมาอย่างไรนะครับส่วนเรื่องของยาย่าไม่รู้จักการถือหมอนอะไรเนี่ย แล้วมีการไปว่าแกทางทางโซเชียลเนี่ยผมจะบอกว่าอย่าอย่าไปว่าแกเลยคือเด็กเด็กรุ่นใหม่เราเข้าใจนะฮะอาจจะมีอะไรที่เขาไม่รู้บ้างไม่รู้เราก็อธิบายครับในฐานะที่คนคนไหนที่ทราบเนาะ
อืม
อ่าที่มีข่าวจำได้ไหมคุณแม่ได้ที่ว่า
จำได้จำได้
เออที่ที่ที่
ที่ที่เรามาเล่าให้ฟังกันตอนนั้นนะคะ
เออใช่ที่ยาย่าบอกไม่รู้จักว่าถือหมอนคืออะไร คือเขาก็เลยมีคนไปว่าถึงขั้นว่าเป็นคนคนพุทธภาษาอะไรอะไรเงี้ยคือจริงๆผมไม่อยากไปว่าขนาดนั้นเลยนะครับมีไม่เข้าใจก็อธิบายกันแล้วกันนะครับเอาอีกสักเรื่องนึงอาจจะเกินเวลาหน่อยไม่เป็นไร
อืม ค่ะ เรื่องของคุณไงเรื่องชมพู่
นี่ไงเรื่องชมพู่
อืม
อร่อยไม่ใช่นะครับชมพู่อารยาสิ
อืมเขาจะมีลูกยังคะ
นะครับนี่ เขายังจะเขาจะไม่มียังไม่มีตอนนี้แต่เขามาให้ข่าวไงกับทางไทยรัฐออนไลน์เขา
อ๋อยังไม่มี ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะคุณน็อตว่าไงคุยกับแล้วคุณแม่ว่าไงคุณแม่ของคุณน็อตเนี่ยน็อตแฟนเขาเนี่ย คุณชมพู่บอกว่าก็คุยกันว่าอยากจะมีลูกนะ พร้อมแล้วล่ะ แต่คำถามคือว่าจะมียังไงคือจะมีธรรมชาติหรือว่าจะทำกิฟต์
อืมแล้วชชมพู่ว่าไงคะ
นะ คือชมพู่บอกยังไม่แน่ใจก็ต้องดูกันว่าธรรมชาติจะมีได้ไหมจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็ต้องทำกิฟต์ไง
อืม
นะครับแต่ว่าคราวนี้ จะเป็นลูกแฝดหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าทางทางฝั่งของคุณน็อตเนี่ยเขาแฝดกันทั้งบ้าน
อืม
อืมเขาแฝดกันหมดเลยนะคุณ อันนี้เขานักข่าวว่าเอาเรื่องลูกจบแล้ว
ค่ะ
นักข่าวก็เลยมาถามเรื่องใหม่ดาวิกา ที่ไปออกคอนเสิร์ตกับเบิร์ดมาล่าสุดเนี่ยจำได้ไหม
อ๋อจำได้จำได้ดราม่ากันอีกแล้วเหรอคะ
เออ ไม่ดราม่าหรอกก็คือว่านักข่าวถามให้ดราม่าเอง
อ๋อค่ะ
นักข่าวไปถามว่าเอ๊ะทำไมอ่ะคุณรู้สึกยังไงที่ใหม่เนี่ยดัง รู้สึกคอมเมนต์น้องไหม
อืมเปรียบเทียบกันอีกแล้วอ่ะค่ะว่าไป
อ่า อ่าชมพู่บอกไม่ได้คอมเมนต์นี่ใหม่ก็เคยทำงานด้วยกันที่ช่องเจ็ดเมื่อก่อนก่อนที่ชมพู่จะมาอยู่ช่องสามใช่ไหมล่ะ
ใช่เขาเคยอยู่ช่องเดียวกัน
ตอนนั้นใหม่ยังเป็นเด็กเล็กๆยังไม่ได้เป็นนางเอกด้วยซ้ำตอนแรกๆแหละ ใช่ไหม
ยังไม่เข้าวงการเลยมั้ง
เออยังไม่เข้าวงการยังเป็นเด็ก
ค่ะ
แถวๆนั้นอยู่เลยว่าง่ายๆเถอะ
อืม
เขาก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเขาว่างั้นจนตัวเองมาอยู่ช่องเจ็ดอ้าวมาอยู่ช่องสาม ใหม่เขาอยู่ช่องเจ็ดก็เห็นกันอยู่เห็นความดังของน้องเขาบอกน้องดังเราก็ต้อง ดีใจด้วยเพราะเราก็รู้อยู่
ใช่เขาก็ช่วยส่งเสริมกัน
เออเราก็รู้อยู่ว่าสัจธรรมในวงการบันเทิงใหม่ใหม่มาเก่าก็ต้องไป เขาบอกถ้าเขาแบ่งความดังได้เขาเขาก็จะให้น้องก็แล้วกัน
อืม
เขาว่างั้น
แต่เขาก็สวยเหมือนเหมือนกันนะคะก็ดัง
อืม
ในเรื่องใหม่เขาก็มีพรีเซนเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเยอะแยะ
ใช่ เยอะแยะ
ในเรื่องของแฟชั่นก็ ก็คล้ายๆกับชมพู่อ่ะพอๆกันเลย
พอๆกันน่ะ ชมพู่เนี่ยเขาเริ่มจาก ดาราช่องเจ็ดเคยอ่านข่าวเส้นทางบันเทิงนะช่วงปีสี่สี่สี่ห้า
เป็นพิธีกรช่องเจ็ดด้วยก็ตอนนี้อยู่ช่องสามก็มาเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บด้วย
ใช่
ค่ะ แล้วก็เล่นละครหลายต่อหลายเรื่องเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็บอกไม่ได้อิจฉาน้องหรอกนะก็เนี่ยใครที่เข้าใจผิดก็อย่าเข้าใจผิดนะเข้าใจใหม่ว่างั้น อ่ะเกินเวลาแล้วมั้งครับพักกันครู่หนึ่งดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับพักสักครู่ครับ